NBT News ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆ ที่เป็นการส่งเสริมทักษะด้านศิลปะของน้องๆเยาวชนในระดับชั้นอุดมศึกษานะครับ กับการแข่งขันวาดภาพในโครงการ Thai Youth Street Art การประกวดศิลปะสตรีทอาร์ตระดับประเทศระดับอุดมศึกษา จัดทั้งในส่วนกลางคือพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดด้วยครับ โดยน้องๆนักศึกษาจาก 6 สถาบันนะครับได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย และวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ต่างก็สร้างสรรค์ผลงานศิลปะในการประกวดภาพวาด Thai Youth Street Art ซึ่งจัดที่สยามสแควร์ซอย 7 ภายใต้แนวคิด Dream of Thailand ที่สะท้อนถึงความฝัน อัตลักษณ์ และความงดงามของประเทศไทยผ่านศิลปะร่วมสมัย และนโยบาย Soft Power ซึ่งถือเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาล ที่ต้องการสนับสนุนให้เกิดพลังสร้างสรรค์ของประเทศด้วย อย่างทีมของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้นำเอาแนวคิดพหุวัฒนธรรมมาใช้ในการนำเสนอเพื่อสื่อถึงความเป็นไทยทั้งเรื่องเชื้อชาติ ศาสนาและเพศ มาเป็นแนวทางหลักในการสร้างสรรค์ภาพ และการเลือกใช้โทนสีที่ดึงดูดใจ โดยคาดหวังให้ผู้ที่เข้าชมงานศิลปะได้เข้าใจถึงความหลากหลายของประเทศไทยและการอยู่ร่วมกัน
คิดว่าการใช้พหุวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะมันทำให้ประเทศไทยในอนาคตมีแต่ความเจริญมากขึ้นค่ะ ซึ่งการอยู่รวมกันของคนในประเทศไทยนะคะ มันมีความหลากหลายทางเชื้อชาติศาสนาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะยังไม่มีความกลมกลืนกันมากพอค่ะ ซึ่งเราอยากผลักดันเรื่องนี้ให้ในอนาคตมีความกลมกลืนกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งเราก็คิด character ของตัวละครทั้ง 3 ตัวของเราขึ้นมานะคะ ซึ่งมีทั้งคนอิสลาม ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องศาสนา LGBTQ หรือว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ซึ่งสามารถทำให้สื่อผลงานถึงชิ้นนี้ได้ค่ะ ส่วนเรื่องสีสันนะคะ อยากให้เป็นสีสันฉูดฉาดค่ะ เพราะว่าทำให้คนทุกเพศทุกวัย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคน สูงอายุ คน วัยทำงาน หรือว่าเป็นเด็กนะคะ สามารถเข้าถึงผลงานชิ้นนี้ได้ง่ายด้วยค่ะ
ผลงานของน้องๆจากทั้ง 6 สถาบันจะแสดงให้ประชาชนได้ชมตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้การจัดกิจกรรมประกวดภาพวาด Thai Youth Street Art เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนจากทั่วประเทศได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านการวาดภาพบนกำแพงและสถานที่สำคัญ ทั้งในสถานศึกษาพื้นที่สาธารณะและแหล่งท่องเที่ยวหลักซึ่งปีนี้นะครับมีน้องๆที่เข้าร่วมประกวดจาก 42 สถาบัน ในกรุงเทพมหานคร 6 สถาบัน และที่ต่างจังหวัดเนี่ยอีก 36 สถาบันด้วยกันครับ
และจากส่วนกลางนะครับไปดูที่จังหวัดอื่นๆกันบ้างครับพาไปดูน้องๆทีมเยาวชนจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเขาร่วมถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ผ่านภาพวาดในโครงการ Thai Youth Street Art ที่สะพานคลองเจดีย์บูชาตลาดถนนคนเดินหน้าวัดพระงามพระอารามหลวงอำเภอเมืองนครปฐมครับ โดยผลงานของน้องๆได้นำสัญลักษณ์ความเป็นไทยและก็สัญลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะกึ่งนามธรรมหรือว่า semi abstract คือใช้ลักษณะของกุญแจซอนเป็นรูปทรงหลักสานกับความเป็นไทยด้วยลวดลายกระหนกผักกูดเป็นศิลปะสมัยทวาราวดีนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระปฐมเจดีย์และเมืองนครปฐมโดยยึดหลัก Improvise Art หรือว่าการด้นสดตามความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละบุคคลไปพร้อมๆกับเสียงดนตรีครับ
ก็อยากประสานสารความเป็นไทยด้วยลวดลายด้วยครับ แล้วก็ จะเป็นความรู้สึกของแต่ละคนแล้วก็ค่อยๆวาดแล้วก็ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆทำแล้วก็จะเป็น ความรู้สึกเกี่ยวกับ เรื่องราวของเพลงด้วยครับ
เรายึดหลัก Improvise Art นะฮะก็คือการด้นสดประกอบเสียงเพลงเสียงดนตรีที่มันเป็น งานของ Song of Street นะครับ SOS ก็คือเป็นกลุ่มของศิลป์สร้างสรรค์นครปฐมนะครับ ก็คือ เรามาทำศิลปะร่วมกับชุมชน ร่วมกับดนตรีนะครับ